สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Zombie Forest 3 Underground นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดในภาคที่ 3 แล้วสำหรับเกมซีรีส์ Zombie Forest ของค่ายนี้นั่นเองเนาะในภาคนี้ตัวเกมพัฒนาในส่วนของตัวกราฟิกที่ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวระบบที่มีมากขึ้นนั่นเองนะผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ ต่อมานะครับให้เราดูตัวภารกิจนะครับอย่างเช่นตัวภารกิจนี้ให้เราทำการหาในส่วนของตัวสถานที่จากในส่วนของตัวเรดิโอนะครับก็คือวิทยุตัวนี้นะวิธีการนะครับทำการกดเปิดก่อนเลย แล้วก็ทำการค้นหาไปเรื่อยๆท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดตัวนี้ด้วยนะแล้วก็ค้นหาไปเรื่อยๆนะครับว่าตรงนี้ครับมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะก็คือมันจะมี2ช่องสัญญาณนะท่านผู้ชมครับแล้วก็หาให้เจอนะ หาเจอตรงที่มีช่วงที่มีคนพูดนะครับแล้วก็ทำการปรับสัญญาณให้ตรงถ้าตรงแล้วมันจะมี เขาเรียกอะไรสีเขียวๆข้อความสีเขียวขึ้นนะครับคือถ้าผ่านแล้วนะครับมาดูตรง quest อ่ะมันจะขึ้น1แบบนี้คือผมผ่านแล้วอันนึงไงเหลืออีกอันนึงนะครับก็คือต้องทำการ เซตใหม่เมื่อกี้อันนี้หรือเปล่าว่าที่ยังไม่ผ่านประมาณเลข4นะเนี่ยครับ สังเกตง่ายๆนะถ้าปรับอะครับให้ไอตัวแถบสีตัวเนี้ยมันจะมีแถบสีอยู่ครับให้ตรงเนี้ยเต็มนะครับพอปรับเต็มเรียบร้อยแล้วมันก็ผ่านเลย แบบนี้นะครับตัวภารกิจเราผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการออกไปบริเวณด้านนอกกันนะคือมันมีการอาบน้ำด้วยนะคือบอกเลยระบบถ้าแบบไม่ได้แบบดูเพียงแค่กราฟิกมันไม่ได้สวยเวอร์วังนะผมว่าเกมนี้ระบบค่อนข้างน่าเล่นเลยท่านผู้ชมครับ มันเหมือนคล้ายๆเกมคอมหลายๆเกมเหมือนกันนะเดี๋ยวทีเนี้ยเราจะได้ไปสำรวจตัวโลกภายนอกแล้วนะครับตัวละครเราสามารถบังคับได้นะเขากำลัง จดอยู่นะครับว่าเราจะไปไหนนะไออยู่ในบ้านมันเดินเองไปไหนมาเองนะครับ แล้วเดี๋ยวทีเนี้ยเราจะได้แบบ ไปข้างนอกกันแล้วนะครับ เราออกไปทางรถตรงนี้ได้ป่ะหรือว่าเรากดที่ตัว map นะครับนี่กดที่ตัว map เนาะมีสถานที่ใหม่2สถานที่นะครับเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเรา go เลยนะครับตัวละครเราก็ทำการวิ่งนะ ออกมาด้านนอก นี่ครับทีนี้เราสามารถบังคับตัวละครเราได้แล้ว คือมันจะเป็นกราฟิกแบบนี้นะ แต่มันไม่ได้เป็น 2D ที่มันแบบเดินได้แค่ซ้ายขวานะท่านผู้ชมมันสามารถเดินไปด้านหน้าได้อีกนะแล้วมันก็วิ่งได้นะเนี่ย แล้วก็มีค่าความเหนื่อยอะไรแบบเนี้ยคือมันค่อนข้างสมจริงประมาณนึงเลยนะครับสำหรับเกมนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงนะ เนี่ยทำการหาก่อน มีอะไรอยู่บ้างนะครับเราก็สามารถรูทออกมาได้ รูทได้ไหมเนี่ย ได้แล้วแหละ มีซอมบี้ก็ระวังซอมบี้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้กลับ shelter นะครับยังไม่กลับเพิ่งมาเราจะกลับไปไหนเรายังเป็นชีเปลือยอยู่เลย เราสามารถสู้เขาได้ไหมเนี่ย แต่เราจะไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขานะพวกซอมบี้นะผู้ชมครับ เฮ้ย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  เราจะไม่ยุ่งกันไงนาย หลบครับผมโอ้โห หลบครับผมไงล่ะหลบครับผม โอ้โหหอบขนาดนี้เลยเหรอ ลูกพี่ก็ออกกำลังกายทุกวันนี่ มีพวกร้านอาหารด้วยนะครับซอมบี้เดินไปเดินมานะ อันนี้เราลองมาสำรวจดูนะครับว่าเราจะได้อะไรมาหรือเปล่า แต่จริงๆอ่ะตัวภารกิจจริงๆท่านผู้ชมครับเราอ่ะต้องไปแค่สถานที่ใหม่2สถานที่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องกลับ shelter นะไปทางเดิมนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งละ โอ้โหซอมบี้มาเต็มเลยเพราะว่าเราไม่มีทรัพยากรอะไรเลยไง เดี๋ยวเราวิ่งก่อนเรากลับไปที่ตัว shelter ทางเข้านะมันจะมีจุด warp นะครับให้เรากลับตัว shelter หลักของเราก็คือบ้านนั่นเอง นะค่อยๆวิ่ง stamina หมดก็วิ่งไม่ได้นะครับรอ stamina แป๊บนึงนะครับหลบซอมบี้พวกนี้นะไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น โอเค แต่เหนื่อยตัวละครเราโคตรเหนื่อยเลยโอเคเรากดตัวนี้นะผู้ชม เรียบร้อยนะ นี่ มันก็มีการตัดฉากลูกเล่นแบบนี้ด้วยนะ ทีนี้นะครับเราน่าจะผ่านอันนึงแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับให้กดตรงแผนที่เลยแล้วก็มาสถานที่ใหม่ที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ จริงๆแค่แวะมาแล้วก็แวะกลับ ไม่ต้องวิ่งดูแบบผมก็ได้คือผมแค่อยากสำรวจดูว่ามีอะไร หาของรอบๆได้ไหม เนี่ยซอมบี้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราต้องมีตัวพวกไอเทมต่างๆก่อนนะครับตอนแรกเรายังไม่ค่อยมีอะไรนะกลับได้เลย เนี่ยก็คือผ่านแล้วนะครับก็คือเรามีสถานที่ใหม่ที่เราเปิดโลกขึ้นมาแผนที่มันก็ใหญ่ประมาณนึงนะครับค่อยๆเปิดตามน่าจะตัวตามวิทยุมั้งเขาแจ้งข่าวสารมาอะไรแบบนี้นะ เนี่ยภารกิจก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับทำการบิวเนาะ เครื่องมือในการสร้างนะครับ เดี๋ยวดูก่อน มีคำสั่งอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ตัวละครเรานะครับเลเวล1อันนี้ก็ของที่เราโดมามีแค่นี้ <laughs> มีแค่ไม้ อันนี้ inventory ส่วนตัวนะครับ เฮ้ยเรามีของพวกนี้ด้วยเหรอ ถ้าเราไปแม่งโหดเลยนะ นี่ไง ยูทสิ ใช้ไม่ได้เหรอ ถ้าเราลากมาใส่ได้ไหมนี่ไง มีของแล้ว ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แล้วตัวคำสั่งเมนู craft นี่เราต้องกดที่รูปบ้านนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการ build นะครับต้องดู quest ด้วยว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับ ให้เราทำตามที่ในส่วนของตัวที่ quest แนะนำจะดีกว่านะครับมันจะได้ตัวภารกิจเนาะ เรามา build อันแรกอันนี้ทำการขุดได้ ทำการซ่อมได้ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า build อะไร ฮะ build ตัวนี้ นี่ครับบิวเพิ่มเติมนะ นี่ผ่านไปอันหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการบิวอีกนะครับคือต้องดูก่อนว่าเรามีของหรือเปล่านะครับตอนนี้เราไม่มีของเลยว่ะท่านผู้ชม ถ้าเราจะไปบิวเพิ่มนะเราก็ต้อง มีของนะครับเดี๋ยวเราขุดไปก่อน ทำการ ขุดก็ต้องใช้ทรัพยากรด้วยนะในการบริหารจัดการโอ้ my god แล้วนะตอนนี้คือ เราไม่มีอะไรเลยอะในตัว เนี่ย มันก็มีอยู่แค่เนี้ย มีตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเอาของออกเข้ามาในตัวให้หมดเลยดิ มันจะสามารถทำอะไรได้ไหม คือของไม่พออ่ะ ไอรอน เนี่ยพวกรั้ว มันมีเทคโนโลยีต่างๆเพิ่มเติมขึ้นแบบมากเลยนะแล้วก็การขุดอะไรพวกนี้นะครับมันต้องใช้ตัวทรัพยากรเพิ่มเติมด้วย นะเราต้องมีเครื่องขุดนู่นนี่นั่นนะครับ ถือว่าเกมระบบมันค่อนข้างลึกพอสมควรเลย นะ แต่ตัวไอเทมมันให้บิวตัวยากๆจริงเหรอในช่วงแรก เราบิวอันนี้ได้แล้วนะครับอันนี้เราไม่มีของเพียงพอ อันนี้ก็ไม่มีเพียงพอนะครับจริงๆถ้าจะไปหาทรัพยากรนะครับเราก็ต้องไปหาบริเวณด้านนอกเนาะ เราก็เลือกเลยนะครับนี่สถานที่เนาะถ้าเรามาตรงนี้นะครับ ไปได้ไหม เดี๋ยวมาแค่ที่เป็นจุดตรงนี้ไกลๆอ๋อนี่บ้านเรานี่ลืม เรามาตรงนี้แล้วกดโกนะครับมันจะใช้เวลารออีกนะครับอย่างเช่นตัวนี้เรามาได้ละ แต่ตอนนี้เรามีในส่วนของตัวไอเทมแล้วไง นี่เรามาทำการรื้อค้นนะครับ นะทำไมกดค้นบ่ได้ inventory เราก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มีในส่วนของตัว อาวุธแล้วนะ เรามีอาวุธแล้วนะ เข้ามาเซ มา นี่เร็วไหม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  เร็วมากเร็วมากเร็วมากเร็วเร็วมากเอาดิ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  เอาเสื้อผ้าเอามาใส่ได้ไหมเนี่ยเอาดิเอาดิ <laughs> เอาดิ ตัวละครแม่ง คือระบบมันลึกมากนะแล้วก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับใครที่แบบอยากจะได้เกมเอาชีวิตรอดจริงๆนะผู้ชมครับเราต้องคอยบริหารจัดการพวกทรัพยากรคอยอัปเกรดนู่นนี่นั่นเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะดูแค่ stamina นี้ก็ค่อนข้างแบบเอาเรื่องแล้วนะ เหยียบแม่งแล้ว <laughs> เนี่ยได้ของละอ๋อมันหากันแบบนี้เองนะทรัพยากรนะ ค่อยๆผมว่าไอ้ตัวข้างล่างที่ให้กระทืบเนี่ยง่ายสุดแล้วมั้ง <laughs> นี่ไงโอ้โหของเพียบเลย เนี่ยไอ้ตัวที่นอนเนี่ย เรา easy เลยนะ ไม่มีของอ่ะไอตัวที่มันยืนๆเนี่ยมันตีค่อนข้างยากเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมตัวนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ